สวัสดีครับ กินก๋วยเตี๋ยวแล้วครับพี่น้องก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆเห็นไหม ก๋วยเตี๋ยวเด้อครับกินก๋วยเตี๋ยว มานะครับก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ทานด้วยกันนะครับ เส้นใหญ่เส้นใหญ่นะครับ
มานี่เจ้าก็เป็นโรคที่โตเจ้ากินข้าวมาอุ้ย มาส่ง เรื่องแบบ โอ้ย
ไปเดี๋ยว แปะไปโถเนาะ ไปโถ
เลี้ยงอะไรทั้งนกทั้งแนวกิน โอ้ย ตาย
หม้อย่างเลยเป็นภาษา ว่าแต่บัญชีกับบัญชีวัด
กินก๋วยเตี๋ยวกับข้าวครับพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวกับข้าวพี่น้อง แซ่บ
เอามันเล็กมันเล็กเล็กแล้วก่อนโอ้ยมันง่ายโพด เอา
มาใต้กระตามมาที่มันน่ะเนาะ
เอาเบิกไปให้ตัวเนาะเบิกก็เอาให้ของตัวเนาะเอาแค่ออกแบบเลิกเอาก็คิดเลยแม่
ทานต่อนะครับ
ข้าวซอย ห้า บาท ห้า สามสี่ หก บาท
แม่บอกขนมเยอะรู้เลยว่าเราจะไป มีอะไรเลย บอกว่าพรุ่งนี้ของจะเข้า
จริงมันเยอะจริงนะขนมมัน
ใช่โรงเรียนเลยเลยหมด
เขามาขายเมื่อเช้าเขา เรา นั้นไปสั่งเช้าตามแม่เดียว มันบอกว่าพอแม่เดินขึ้นปุ๊บมันบอกแม่เล็กมันสแกนก็ได้นี่ก็เลยว่า เห็นได้ไหม ได้ไหมอ่ะได้เราจะช้าใช่ไหมมันเยอะอ่ะก็เลยไม่เอาอะไรดีกว่านะเขาก็ออกมาแบบยิงได้สแกนได้
แซ่บๆครับพี่น้องจิ้มผักครับผักกาดขาว แล้วก็หัวละพาครับ
มีปัญหาได้ไหม
หัวละพานะครับผักแก้มนะครับก๋วยเตี๋ยว หัวละพา
เออ ได้ค่ะ ไม่ต่างนะ
ไม่แค่เราตัวมีการต้องผ่าน
เจ้าก็เอาลูกเจ้าจะเอาที่นี่เจ้าก็เอาลูก เจ้าทำทาไปหาคือ
มันเจ้ามันขึ้นอย่างไรของไม่แท้ มันอยากได้อยู่ แต่ว่ามันอยากตาย เออมันได้เกิดเป็นบักอ้วนคือเก่าใครอยู่มันสิเกิดเป็นบักได้ล่ะ ผมว่าพออยากได้ก็เอาแม่ป่าผัวฝรั่ง ป่า มันพูด แม่ อาเมจะได้อันมือหานพระโพจะได้อันมือแล้วพระโพไปเอาลูก แม่หักไปเอาโพฝรั่งนอนหาไส้เงินมันจังมีถูก ปะโทนี้
โอ้โห
มันบอกโพมันเออบอกโพมันเว้าขึ้นอันลูกเขา คอยนี่ล่ะเว้าขึ้นอันเขาเก่งมันเดี๋ยวนี้เขาได้ อันนี้ผมมันเหรอท่านแม่เฒ่ากะหาแม่นุ่มๆเอาอยู่บ่หำกันน่าพอดอก
เออ
บาทนี้ บาทสิรู้ดอกได้บาทนี้แม่ถ้ามันไปเอามือโลดเมหนุ่มๆเมไปเอาโพฝรั่งนอนทาใส่เงินมันบอกไว้ เมเอาเงินมาให้ค่อยหำบาท พ่อเลยล่ะเบ้า คือบาทนี้นะ มันว่า มันจะไปทิมกับลูกอันนี้ สี่โมงแรง ไปสิไปตอนน้ำค้นต่อยโพค่อย เอออันนี้แล้วกับสี่โมงแรงแล้วค่อยสิไปเอาอันนะ แล้วค่อยสิไปเอาไล่ชื่อน้ำมอก่อนเพื่อสิมาโต๊ะโถด
เดี๋ยวนี้ได้ดีเหมือนเมื่อก่อนไหมพ่อ
ฮะ
ยูทูบ ได้ดีเหมือนเมื่อก่อนไหม
มันก็ถ้าเราลงคลิปบ่อยถ้าคลิปลงคลิปมากก็ได้มากครับ
โอ้
ลงคลิปมากแล้วเราต้องต้องต้องไปดูเขาด้วยไปชมทุกคนที่เขามาดูเราเขาเขามาเขามาดูเราคอมเมนต์
โอ้สร้างสร้างอันนี้นะ
เนี่ย เออปฏิสัมพันธ์
เออสร้างปฏิ
เหมือนกันกันเฟซบุ๊กกัน เราไปหาเขาเนี่ยเราต้องคอมเมนต์ไว้เขาก็มาหาเรา ถ้าเราไปดูเฉยไม่คอมเมนต์เขาก็มาหาเราไม่ถูก
นี่ ใช่เราใช่มันก็ไม่เปิดค่ามอง
อืมก็เออไปข่าวมองเห็น
เหมือนกันเลย
อืม ต้องมีปฏิสัมพันธ์
ไม่จริงใช่ไหมเรียวพอที่มันพากันแชร์ว่าเขาไม่จ่ายค่า
หืม
จ่ายค่าทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยแล้วอะเรียวอ่ะ
เป็นไร
เขาจ่ายเหมือนเดิมใช่ไหม
อืมไม่รวมเขารวม เดี๋ยวนี้เขาไม่ตั้งเอาชั่วโมงเอานาทีแล้ว เขาลงคลิปไปเรื่อยๆเขาจะให้เครื่องมือเรามาเอง
หรอ โอ
อันนี้ของพ่อเนี่ยนึกว่าไม่ได้เลยนะก็ลงไปเรื่อยไปเรื่อยมันเนี่ยเป็นห้าคลิปสี่คลิปเพราะว่าเพราะว่าปรากฏเอ้า
้ อืม
คุณได้ว่าเครื่องมือสร้างรายได้แล้ว ลงคลิปใหญ่เลยทั้งภาพทั้งภาพนิ่ง
แสดงว่ามันไม่ได้ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้วใช่ไหม
มัน
ที่ว่าอะไร
แต่ก่อนสะสมสะสมสะสมนาทีมันจะง่าย
เออใช่
อันนี้แล้วแต่เขาจะให้
โอ้ คนเฒ่าคนแก่ทำเสียหมดแล้วเต็ม
อืม เพราะว่าคนเฒ่าคนแก่ทำ ทำเป็นทีมนะได้เป็นโอ้ยเดือนละเป็นหมื่นเป็นแสนนะ
อืม
ก็รวมทีมกันเนี่ย ยิ่งผัวเมียเหมือนเหมือนเนี่ยเหมือนในกันนั้นนักร้องเนี่ย กับนักนักมวยนะเนี่ย ไม่เอ่ยชื่อยอมจะผิดกฎเขา
นักมวย
<laughs> นักมวยกับนักร้องหมอลำอ่ะนะ กำลังอาชีพอยู่เดี๋ยวรายชื่อเขาเข้าคลิป <laughs> อาชีพอยู่ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ ก๋วยเตี๋ยวร้านเจเล็กเฮียวิทย์นะครับสี่แยกคำคำยางนะครับสี่แยกนามัยนะครับ เรียกป้อมยามนะครับแซ่บๆครับสี่สิบบาทอิ่มครับ
อิ่มไม่อิ่มก็ให้กลับบ้าน
ผักล้นจานนะครับสวัสดีครับขอบคุณที่มารับชมนะครับ มาอุดหนุนได้นะครับใครอยู่แถวนี้นะครับสวัสดีครับ